สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียมีเรื่องจะมาแชร์นะครับ กิจกรรมจาก ผลิตภัณฑ์นมนะครับไทยเดนมาร์กนะครับผมตอนนี้นะครับไทยเดนมาร์กนะครับได้จัดกิจกรรมนะฮะดื่มปั๊บลุ้นโชคนะครับกับนมไทยเดนมาร์ก UHT นะครับผมก็จะมีการแจกรางวัลนะครับ มีแจกรางวัลลุ้นทองคำนะครับหนัก 10 บาทนะครับ ทองคำหนัก 1 สลึง แล้วก็ Samsung Galaxy Tab นะครับผมก็ประกาศ ครั้งที่ 12 นะฮะวันศุกร์ที่ 24 กันยาที่ผ่านมานะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็จะร่วมสนุกได้นะครับ ตัวนี้ก็คือช่วงรางวัลใหญ่เนี่ยลุ้นรางวัลทองคำหนัก 10 บาทเนี่ยนะครับ ก็เขาจะจับวันที่ 24 นะครับ แต่ก็หมดเขตรับชิ้นส่วนมาที่ 20 กันยานี้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับที่จะร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมง่ายๆนะฮะก็แค่ส่งกล่องไทยเดนมาร์กนะฮะ UHT ขนาดใดก็ได้ รสชาติใดก็ได้นะครับ พร้อมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนฮะส่งมาที่ตู้ปนนะครับอ๋อไม่ใช่ตู้ปนสิ ต้องส่งมาที่เลขที่ 388/49 โครงการชิคดิสทริกนะครับ ซอยรามคำแหง 53 นะครับ ถนนรามคำแหงแขวงพลับพลานะครับ เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร 10310 ฮะ เขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้ก็ดีนะครับผม ก็ยังไงก็คือหมดเขตรับชิ้นส่วนวันที่ 20 กันยานี้นะครับ ขอให้ทุกคนนะฮะ ก็ ถ้าสนใจนะครับจะลุ้นนะครับทองนะครับผม หนัก 10 บาทนะครับ พวก Galaxy Tab อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ร่วมสนุกได้นะครับ ก็จะมีครั้งอื่นๆก็จะเป็นพวกทองคำหนัก1สลึง โทรศัพท์เสี่ยวมี่นะครับ เสื้อยืดนะครับสเก็ตบอร์ดลำโพงบลูทูธนะครับ แต่ว่าตัวที่จัดหนักจัดใหญ่นะฮะรางวัลเต็มๆเนี่ยอยู่ที่ ทองคำหนัก 10 บาทนะครับผมก็ยังไงสำหรับคนที่สนใจนะฮะอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมไปร่วมสนุกกันนะครับ ก็จะมีพวกนมกล่องไทยเดนมาร์กนะฮะชนิดใดขนาดใดก็ได้นะครับ ก็รสชาติใดก็ได้นะฮะตัดกล่องออกมานะ แล้วก็เขียนชื่อที่อยู่นะฮะยังไงก็ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่าบางทีเฮียตัดออกมานี่แบบโอ้โหกลิ่นมันไม่ค่อยดีเลย ถ้าเราแบบไม่รีบล้างอะนะนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ สวัสดีครับ